เรียนรู้ เรื่องวิ ช่างคิดและช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
รายการเรียนรู้เรื่องวิทย์ช่างคิดช่างสังเกตโดยอพวช.สวัสดีครับน้องๆ ดูสิครับวันนี้พี่ตั้มน้องเอ๋ยและนายเก็ตกำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
พี่ตั้มเก็ตนี่ดูนี่ดินี่ทานตะวันบานแล้วแทมทะแดมแทมแทม
โอ้บานแล้วจริงด้วย
สวยมากๆเลยอ่ะ
แต่
มันที่ไหน
บานที่ไหนอะพี่
ก็จังหวัดลพบุรีนี่ไงทุ่งดอกทานตะวันไง
จังหวัดลพบุรี
ใช่
โอ้โห
โอ้
อ่าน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 
อยากจะบอกว่าน้องสาวของพี่เนี่ยนะเชยมากๆเขาบานกันมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้ว
ถูกอ่าน นี่พฤศจิกายน
นี่
อย่าไปดูเหรอ อย่าไปดูอะไร
ไม่อยากไปดูดอกทานตะวันอะไรอย่างนี้
ทานตะวันเหี่ยวอะสิ
ป่านนี้คง
หมดทุ่งแล้วแหละมันไม่มีเหลือให้ดูหรอก
พี่ก็อยากไปเห็นกับตาตัวเองพี่ว่ายังไงอะยังไงมันต้องเหลือสักดอกสองดอก
โอ้
ดอกสองดอกอย่างนี้เลยนะ สาวๆสวยๆต้องชอบเรื่องสวยงามสวยงามอย่างนี้ตลอดเลยอยากไปอะดีเนี่ย
เราออกเดินทางกันเลยดีกว่าไป
การเดินทางสู่ทุ่งทานตะวันใช้ทางหลวงหมายเลข1เลี้ยวขวาที่อำเภอวังน้อยมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสระบุรี
พี่ตั้มว่าพอเราไปถึงทุ่งทานตะวันอ่ะจะมีดอกทานตะวันบานไหม
ไม่
ไม่มีทางพี่ว่า
มันมีมาตั้งแต่เดือนพฤศจิ
โอ๊ยไม่อ่ะก็อย่าพูดอย่างนี้ดิฉัน
โอ้ยไม่รู้ไปดูเอา
จากนั้นก็เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 21 พอถึงกิโลเมตรที่ 13 น้องๆ ก็จะได้เห็นทุ่งทานตะวันบานสะพรั่งรอให้ไปชมความงามกันอย่างเต็มตา
พี่ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ โอ้โหพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อวัฒนะครับ
พี่วัฒนานะครับเดี๋ยวผมไปถามเกี่ยวกับเรื่องของดอกทานตะวันหน่อยนะฮะอยากรู้มากเลยว่าดอกทานตะวันเนี่ยมันขึ้นในช่วงฤดูไหนครับ
ครับ ของเกษตรกรจะเอามาปลูกในช่วงของปลายฤดูฝนอีกทีหนึ่ง
อ๋อปลายฤดูฝน
นะครับเพราะว่าทานตะวันไม่ชอบน้ำ
ตุลาเป็นต้นไปโอ้
ตุลาพฤศจิกามาใช่ใช่
แล้วอายุของมันเนี่ยครับอยู่ได้กี่เดือนกี่ปี
ตั้งแต่ปลูกจนถึงออกดอกในใช้เวลา60วัน
โอ้60 วันก็เป็นดอกสวยๆให้เราได้เห็นกันอย่างนี้โอ้
ใช่ ครับ ฮะ
สวยงามมากงั้นผมต้องขอตัวเข้าไปบุกบ่าฝ่าฟัน
ฮะ ได้เลยครับ
<laughs> ในทุ่งทานตะวันแล้วนะครับขอบคุณมากครับพี่วัฒนาครับ
ครับครับขอบคุณครับครับ
ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของทานตะวันนั้นอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือด้านตะวันตก และก็แพร่หลายเข้าไปในทวีปยุโรปในประเทศสเปนประมาณ 450 ปีมาแล้วสำหรับประเทศไทยนะครับดอกทานตะวันถูกนำเข้ามาตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช 2199 สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจมาจนถึงปัจจุบัน
เนื่องจากว่าดอกทานตะวันเนี่ยขณะนี้เนี่ยกำลังเป็น ดอกไม้นะครับที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว นอกเหนือจากเป็นพันไม้เศรษฐกิจที่สำคัญของบ้านเราแล้วนะครับลักษณะของดอกทานตะวันเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เป็นดอกเดียวนะครับ ที่เราเห็นนั้นเป็นช่อดอกนะครับซึ่งประกอบไปด้วยดอกย่อยจำนวนมากนะครับถ้าเราจะแบ่งเนี่ยนะครับเราก็จะแบ่งดอกย่อยในช่อดอกของทานตะวันเนี่ยออกเป็น2ประเภทนะครับก็คือลักษณะที่อยู่ภายนอกที่เห็นเป็นกลีบดอกเหลืองๆนั้นนะครับเราเรียกว่าดอกวงนอกหรือเราเรียกว่าเป็น ray flower นะครับแล้วก็ส่วนที่อัดแน่นอยู่ข้างในเนี่ยนะครับเราก็จะเรียกว่าเป็น ดอกวงในหรือประเภทเราเรียกว่า disc flower นะครับดอกสำหรับดอกวงนอกนั้นที่มีสีสวยงามนั้นนะครับเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นหมันนะครับ ไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ส่วนดอกวงในเนี่ยนะครับก็จะเป็นดอกที่สมบูรณ์เพศสามารถที่จะผสมพันธุ์แล้วก็ ติดผลให้เมล็ดได้
เรียนรู้เรื่องวิทย์ช่างคิดช่างสังเกตโดยอพวช วันนี้เราจะมาตามหาวิทยาศาสตร์ในทุ่งทานตะวันกันนะครับสงสัยเลยสิครับว่าวิทยาศาสตร์กับดอกทานตะวันมันจะเกี่ยวข้องกันยังไง จริงๆแล้วในดอกทานตะวันหนึ่งดอกมีวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่อย่างไม่น่าเชื่อเลยละครับช่วงหน้าพี่ตั้มน้องเอ๋ยและน้องเก็ตเขาจะพาไปหาคำตอบกัน
ช่างคิด ช่างสังเกต
ว้าวสวยๆอย่างนั้นเลยเนี่ย
เออพี่ต้อมว่าแต่ว่าทำไมดอกทานตะวันนี่ต้องมีสีเหลืองด้วยอ่ะ แล้วทำไมดอกไม้อื่นต้องมีสีที่แตกต่างกันด้วยอ่ะ
โอ้มันก็เหมือนกับคนนั่นแหละพี่เอ๋ย บางคนนะสีเข้มเข้ม บางคนนะก็ขาวเหมือนเผือกช้างเผือก บางคนนะ ก็หล่อใสจะจริง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใส ใส
คำถามที่เอ๋ยถามเมื่อกี้น่าสนใจมากนะเท่าที่พี่จำไม่ผิดเนี่ย มันจะมีสารบางอย่างเลยแหละที่เป็นตัวกำหนดสีเรียกว่า รงควัตถุหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
สาเหตุที่ดอกไม้ในโลกนี้มีหลากสีก็เพราะว่ามีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่ารงควัตถุหรือว่าพิกเมนต์เป็นตัวกำหนดสีให้พืชแต่ละชนิดนั้นมีสีสันแตกต่างกันออกไปนะครับถ้ามีรงควัตถุอยู่เยอะก็จะทำให้มีสีเข้มถ้ามีน้อยสีก็จะอ่อนนะครับดอกไม้สีชมพูอ่อนจนถึงชมพูเข้มแดงน้ำเงินม่วงล้วนเกิดจากรงควัตถุแอนโทไซยานินส่วนดอกไม้ที่มีสีขาวอันนี้เกิดจากรงควัตถุแอนโทแซนทินหรือไม่มีรงควัตถุเลยก็ได้และเมื่อใดก็ตามนะครับที่แอนโทไซยานินมาผสมกับแอนโทแซนทินในสัดส่วนที่แตกต่างกันออกไปก็จะทำให้เกิดสีของดอกไม้หลากหลายสียิ่งขึ้นส่วนดอกทานตะวันสีเหลืองสดเนี่ยก็เกิดจากรงควัตถุแคโรทีนอยด์
อืม
เข้าใจแล้วยังว่าทำไมดอกทานตะวันเนี่ยถึงมีสีเหลือง
อย่าเข้าใจแล้ว
เห็นไหม
ใช่ไหมเรื่องเยอะเนี่ย
<laughs> กว่าจะได้สีออกมาเนี่ยนะ
พืชผักผลไม้ต่างๆที่เราเห็นว่ามีสีสันแตกต่างกันออกไปนั้นนะครับล้วนเกิดจากการให้สีของรงควัตถุทั้งสิ้น และน้องๆรู้หรือเปล่าล่ะครับว่าสีที่แตกต่างกันนั้นในพืชยังให้ประโยชน์กับร่างกายต่างกันด้วยแหละ สารสีส้มเบต้าแคโรทีนมีมากในแครอทและมะละกอเป็นสารที่มีศักยภาพสูงในการต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสได้อีกด้วยนะ สารสีแดงไลโคพีนเป็นตัวการที่มะเขือเทศและแตงโมนั้นมีสีแดงสดใส สารชนิดนี้นะครับจะสามารถป้องกันการเกิดมะเร็งได้หลายชนิดใช่ละ สารสีเหลืองลูเทอีนอันนี้แหละที่ให้สีสันแก่ข้าวโพดและก็ช่วยป้องกันความเสื่อมของจุดสีหรือว่าแสงสีของเรตินาในดวงตาซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนแก่มองไม่เห็นถ้าน้องๆอยากตาดีก็หม่ำข้าวโพดกันบ่อยๆนะครับ สารสีเขียวคลอโรฟิลอันนี้แหละครับทำให้พืชผักต่างๆมีสีเขียวยิ่งผักที่มีสีเขียวเข้มมากขึ้นก็ยิ่งมีคลอโรฟิลมากสารคลอโรฟิลที่ว่านี้นะครับมีคุณค่าอย่างมากเลยเพราะว่าเมื่อคลอโรฟิลถูกย่อยแล้วจะสามารถป้องกันมะเร็งได้ทั้งยังช่วยขจัดกลิ่นเหม็นต่างๆในตัวคนได้ดีอีกด้วย สารสีม่วงแอนโทไซยานินซึ่งสารตัวนี้นะครับจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและอัมพาตได้อีกด้วย นี่น้องๆก็ทราบถึงคุณประโยชน์ของสารสีในพืชผักและผลไม้กันแล้วนะครับ ถ้าหากว่าน้องๆจะรับประทานอาหารในมื้อต่อไป ก็อย่าลืมเลือกอาหารที่มีผัก แล้วก็ตบท้ายด้วยผลไม้สดนานาชนิด จะได้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้านะครับ ทานตะวันเป็นพืชที่ชอบแสงหรือว่าต้องการแสงมากเพื่อการเจริญเติบโต แล้วก็ให้ผลผลิตที่ดี ถ้าพืชได้รับแสงไม่เพียงพอนะครับ มันจะส่งผลให้กระทบต่อการเจริญเติบโตทางลำต้นและใบ รวมถึงผลผลิตอย่างชัดเจนทีเดียว
นี่พี่ตั้มทำไมพืชหรือดอกไม้อะไรเนี่ย มันต้องมีการโฟโตซินเทซิสด้วยอะ
ขอคำแปล
คำแปลคือทำไมมันต้องมีการสังเคราะห์แสงด้วย
ก็เพราะว่าเพื่อสร้างกระบวนการต่างๆที่จำเป็นในพืชยังไงล่ะมันก็เหมือนกับอวัยวะต่างๆในร่างกายของมนุษย์ของเราเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
การสังเคราะห์แสงของพืชนั้นเป็นกระบวนการทางชีวเคมีที่เปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานทางเคมีนะครับ ซึ่งพลังงานนี้มีความจำเป็นต่อกิจกรรมของพืชในระบบการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ การหายใจ การขับถ่าย การเจริญเติบโต เหมือนกับร่างกายมนุษย์ของเรานั่นแหละครับ การสังเคราะห์แสงของพืชนั้นจะเกิดขึ้นในส่วนที่เรียกว่าคลอโรพลาสต์ โดยมีกลุ่มรงควัตถุสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์เป็นตัวขับเคลื่อนกระบวนการนี้จึงเกิดขึ้นมากที่ใบ แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับ ส่วนของลำต้นหรือรากที่มีคลอโรฟิลล์ก็สามารถจะสังเคราะห์แสงได้เหมือนกันแหละครับ
โอ้ยพืชเนี่ยมีอะไรน่ามหัศจรรย์กว่าที่เราคิดอีกนะเนี่ย
ถูกต้องนะคะ
โอ้
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะ แล้วการสังเคราะห์แสงของพืชนี่มีกระบวนการยังไงหรอ
ที่ใต้ใบพืชจะมีรูเล็กๆที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซ โดยนำคาร์บอนไดออกไซด์เข้าแล้วก็ปลดปล่อยออกซิเจนออก ส่วนนี้นะครับเราเรียกว่าปากใบ กระบวนการสังเคราะห์แสงจะใช้น้ำและคาร์บอนไดออกไซด์เป็นวัตถุดิบ ใช้แสงเป็นแหล่งพลังงาน เปลี่ยนรูปจนได้ผลลัพธ์เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวและออกซิเจน ซึ่งมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆนั้นใช้สำหรับหายใจยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อไม่ให้โลกร้อน เพราะพืชทั้งหลายจะช่วยกันดูดซับเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เอาไว้เป็นการช่วยยับยั้งการเกิดภาวะโลกร้อนหรือว่าภาวะเรือนกระจกนะครับ
นี่ตามมาผมให้ดูอะไรนี่
อะไรเกตเกตให้
เดี๋ยวกันอยู่ไหนเนาะ อ๋อเจอแล้ว นี่เห็นไหมคืออะไร
ก็ดอกทานตะวันไง
ถูกแล้วมันมีอะไร
เฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆเมล็ดทานตะวัน
เฮ้ย
แล้วมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ก็ไม่รู้เอาไปก่อนเอาไปก่อนนี่เดี๋ยวกินให้เต็มที่เลยนะมีอยู่แค่นี้แหละ
เดี๋ยวเกต
นี่
พี่ว่ามันไม่มีทางที่จะมาอยู่บนนี้ได้ไง
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เอ้ามันไม่มีทางได้ไงอ่ะก็มันอยู่นี่
เฮ้ยเกต
เอามาแบ่งกันกินเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทานตะวันที่เราเห็นว่ามันมีดอกสีเหลืองสวยงามเหมือนกันหมดเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันมีหลายสายพันธุ์ โดยแยกชนิดพันธุ์ผลผลิตที่ใช้เมล็ดเพื่อขาย เมล็ดอบแห้ง เมล็ดให้น้ำมัน เมล็ดเพื่อเป็นอาหารสัตว์ เมล็ดสมุนไพร แล้วก็ยังมีชนิดพันธุ์ที่ตัดดอกขายอีกด้วยนะ ช่วงหน้าในตั้มเอ๋ยและเก็ตจะมากินเมล็ดทานตะวันโชว์โอ้ยไม่ใช่สิครับ <laughs> จะพาไปรู้จักกับการเรียงตัวของเมล็ดทานตะวันตามหลักอนุกรมฟิโบนัชชี งงดิ <laughs> ไม่ต้องงงครับเดี๋ยวกลับมาพบคำตอบกัน
ช่างคิด ช่างสังเกต
อืม
พี่ตั้มแล้ว เมล็ดของดอกทานตะวันนี่มันอยู่ตรงไหนของดอกอ่ะ
ก็นี่ไงเนี่ยอยู่กันตรงกลางเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นปะเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
เป็นวงวงเรียงเรียงกันอย่างเป็นระเบียบอย่างนี้เนี่ยนะ
ใช่แล้ว
แล้วดอกทานตะวันดอกหนึ่งนี่มีกี่เมล็ดอ่ะ
เรียกทานตะวันว่าดอกนะไม่ถูกซะทีเดียวนะครับน้องๆ เพราะว่าจริงๆแล้วทานตะวันที่เราเห็นเป็นหนึ่งดอกนะมันคือช่อดอกต่างหากละครับอ้าวแต่ก็ไม่เป็นไรเรื่องนี้ให้อภัยกันได้อยู่แล้วเพราะว่าคนทั่วไปเขาก็เรียกกันว่าดอกทานตะวันเป็นดอกเท่านั้นแหละครับ
แล้วพวกดอกไม้ที่มีเมล็ดเยอะๆแบบดอกทานตะวันเนี่ยครับเขานับเมล็ดกันยังไงเหรอครับ
ช่อดอกหนึ่งจะมีกี่เมล็ดก็ลองมาคำนวณกันตามตัวเลขอนุกรมฟิโบนัชชีดูเลยงงไปเลย <laughs> เมื่อมองจากจุดศูนย์กลางของดอกทานตะวันที่กำลังบานจะเห็นวงก้นหอยของเมล็ดแตกต่างกัน2วง วงหนึ่งเวียนทวนเข็มนาฬิกาอีกวงก็ตามเข็มนาฬิกาแต่ไม่ว่าจะมีกี่เมล็ดทุกเมล็ดก็จะถูกจัดเรียงตามหลักของฟิโบนัชชีทั้งสิ้นครับ กฎของฟิโบนัชชีก็คือเลขลำดับแรกคือ0ลำดับที่2คือ1และลำดับถัดไปคือผลบวกของเลขใน2ลำดับก่อนหน้านี้เริ่มต้นจากลำดับแรกนะครับก็คือ0ลำดับต่อมาก็คือ1ลำดับต่อไปก็เกิดจาก0บวก1ก็จะได้1อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ลำดับต่อไปก็เอา1บวก1ก็จะได้2ลำดับถัดไปก็จะเป็นเอา1บวกกับ2จะได้3และจากนั้นก็เอา2บวกกับ3ก็จะได้5บวกกันแบบนี้แหละครับเป็นไปตามลำดับเรื่อยๆก็จะได้เลขอนุกรมฟิโบนัชชี ผู้คิดค้นทฤษฎีนี้ก็คือนักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลีที่ชื่อว่าลีโอนาร์โดแห่งปิซาซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามฟิโบนัชชี
นี่เกตรู้ว่านอกจากดอกทานตะวันแล้วเนี่ยตัวเลขอนุกรมฟิโบนัชชีเนี่ยนะยังมีอยู่ตามธรรมชาติทั่วไปเยอะแยะมากมายเลยแหละ
จริงเหรอ
อืม
นอกจากดอกทานตะวันแล้วธรรมชาติก็ยังได้สร้างสรรค์ให้สิ่งมีชีวิตหลายๆอย่างมีการเรียงลำดับแบบฟิโบนัชชีนะครับอย่างเช่นลูกสนตาสับปะรดหรือแม้แต่ใยแมงมุมก็ยังใช้หลักการนี้กับเขาด้วยเหมือนกัน
นี่เห็นปะยังมีการวนของก้นหอยอีกด้วยนะเนี่ย
จริงเหรอ
โห พกหอยมาด้วย
แล้วตัวเลขอนุกรมฟิโบนัชชีก็ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในการกำหนดสัดส่วนทางด้านสถาปัตยกรรม ศิลปะและการทำทองอีกด้วยล่ะครับ แล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าดอกทานตะวันเนี่ยมันสวยจับใจขนาดที่เป็นแรงบันดาลใจให้วินเซนต์แวนโกะวาดภาพชุดทานตะวันขึ้นมา เพื่อเป็นของขวัญให้เพื่อนรักพอลโกแกงเพื่อนศิลปินของเขา แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยล่ะครับ
สวยจังเลย พี่ตั้มรู้ปะเอ่ยว่านะดอกทานตะวันนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะเพราะว่าเนี่ยเป็นถึงขนาดแรงบันดาลใจให้ศิลปินเนี่ยได้วาดภาพเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยนะ ดอกทานตะวันเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่เหมือนกัน
อะไร อ๋อ นี่อย่าบอกนะว่าจะวาดรูปเหมือนแวนโก๊ะ
เอ้ย
วาดไม่ได้แบบเขาหรอก
ไม่ใช่ โอ้โห ดูถูกมากเลยนะเนี่ย
เกร็ดวิทย์ติดกองถ่าย
เฮ้ย พี่ตั้ม ทำไมเมื่อเช้าเราถ่ายอ่ะแล้วทานตะวันมันหันมาทางด้านนี้ใช่ปะแล้วทำไมเมื่อกี้ที่เราถ่ายมุมเดิมเลยทำไมทานตะวันมันหันไปอีกด้านนึงแล้วอ่ะดูดิ
ไหน
ดูดิเนี่ย
เอ้ยเฮ้ยจริงด้วยอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยพี่ตั้ม หรือว่าที่เขาบอกว่าดอกทานตะวันเนี่ยหันหน้าตามพระอาทิตย์จะเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงครับน้องๆสังเกตหรือเปล่าล่ะครับว่าตอนที่น้องเอ๋ยตั้มและเกตถ่ายรูปกันอยู่นั้นที่มุมเดียวกันในตอนเช้าเนี่ยดอกทานตะวันยังหันหน้ามาทางนี้อยู่เลยแต่ทำไมพอถ่ายรูปที่มุมเดิมในตอนบ่ายดอกทานตะวันมาถึงได้หันหน้าไปทางอื่นซะละครับ ทานตะวันนั้นเป็นพืชที่มีลักษณะพิเศษในการตอบสนองแก่แสงแดดนะครับก็คือใบและดอกสามารถหมุนหรือว่าหันตามดวงอาทิตย์ไปได้ในระดับหนึ่งอันนี้ก็เป็นผลมาจากการบิดหรือว่าหมุนของลำต้น คุณลักษณะนี้เรียกกันว่า mutation หรือว่า heliotropism และลักษณะพิเศษนี้เองล่ะครับที่ทำให้ทานตะวันมีการสังเคราะห์แสงเพิ่มขึ้นอีก 10-23% เมื่อเปรียบเทียบกับพืชชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดข้าวฟ่างและพืชไร่อื่นๆนะครับแต่ว่าความจริงแล้วพืชหลายชนิดก็ต้องการแสงเหมือนกันแหละครับมันก็ต่างพากันหันยอดอ่อนเข้าหาแสงทางด้านทิศตะวันออกด้วยกันทั้งนั้นแต่ว่าต่างกันตรงที่อัตราการหมุนรับแสงอาทิตย์ของพืชอื่นนั้นมันจะมีน้อยกว่าทานตะวันครับ
ในทุกๆความเป็นไปได้ของชีวิตสามารถอธิบายได้ด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์ ไม่เว้นกระทั่งดอกทานตะวันที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า sunflower ตามพฤติกรรมที่หันหน้าเข้าหาดวงตะวันเสมอค่ะ ดอกทานตะวันยังเป็นดอกไม้ที่เปลี่ยนผืนดินว่างเปล่า ให้กลายเป็นทุ่งโล่งสีเหลืองอร่าม แล้วก็ยังเผยประเด็นทางวิทยาศาสตร์มากมาย ตั้งแต่รงควัตถุที่ใช้สร้างสีของธรรมชาติ แม้กระทั่งการเรียงตัวของเมล็ดดอกทานตะวัน ก็ยังสอดคล้องกับหลักการเรียงลำดับของเลขอนุกรมฟิโบนัชชี ขอเพียงเป็นคนช่างคิดช่างสังเกต ความลับที่เราไม่เข้าใจ ก็อาจกลายเป็นความรู้ที่ประเทืองปัญญา และพัฒนาโลกใบนี้ไปพร้อมๆกันได้ด้วยค่ะ
บนโลกใบ